แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน คนคนคน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคนค้นคนเช่นเคยนะครับทุกเที่ยงถึงบ่ายโมงวันเสาร์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะครับ รายการของเราท่านผู้ชมชมแล้วอย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในตอนท้ายรายการนะครับเพราะว่าเรามีของสมนาคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ร่วมสนุกกับเรานะครับก็ยังมีนิตยสารคอคนฉบับประจำเดือนสิงหาคมจำนวน10ฉบับและเสื้อคนค้นคนจำนวน5ตัวเช่นเคยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ตามธรรมเนียมของเรานะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่าเอ็กโกกรุ๊ปนะครับธนาคารธนชาติโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ยาสีฟันฟลูโอคาริล มาม่าและแคนนอนนะครับ สำหรับรายการคนค้นคนในวันนี้ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ10ปีครับที่รายการคนค้นคนได้มีโอกาสไปค้นชีวิตของคนที่เป็นนายอำเภอครับซึ่งแน่นอนเมื่อคนค้นคนไปค้นชีวิตของนายอำเภอ นายอำเภอคนนี้จะต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับ ความไม่ธรรมดาของนายอำเภอคนนี้ ไม่ได้อยู่ที่การทำตัวให้แปลกประหลาดพิสดารเหนือมนุษย์มนาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอยู่ที่การใช้ชีวิตและการทำงานของท่านครับ การใช้ชีวิตและการทำงานของนายอำเภอคนนี้ต้องบอกว่าหาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็เพราะว่า 24 ชั่วโมงของนายอำเภอท่าปลาคนนี้อุทิศให้กับหน้าที่โดยที่ไม่มีเวลาราชการครับ ถึงแม้ว่านายอำเภอจะเพิ่งย้ายมาใหม่นะครับมาอยู่ที่อำเภอท่าปลาได้ไม่ถึงปีแต่นายอำเภอคนนี้ก็บุกไปแล้วครับแทบจะทั่วทุกพื้นที่ที่รับผิดชอบ วันนี้นายอำเภอลงพื้นที่ที่บ้านปากห้วยฉลอง ตำบลผาเลือดซึ่งอยู่ในอำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพื่อที่จะมา ดู หรือมาเยี่ยม มาตรวจสอบข้อมูลด้วยนะครับของ ครอบครัวของเด็กคนหนึ่ง ซึ่ง มีฐานะยากจนคุณแม่ตาบอด
สวัสดีจ้า อันนี้เป็นรายการเหรอสวัสดีครับ อันนี้ยายเป็นอะไรเป็นแม่แล้วอยู่บ้านไหน
อยู่บ้าน
อ๋อสวัสดีครับ
แม่คนตายนะ
เอาเป็นแม่สามีคนนี้ อ๋อแล้วก็สามีตาย
จ้า
มันก็เลยไม่มีคน ที่จะอยู่ช่วยทำมาหากินเลยคราวนี้ เป็นกำลังใจทั้งลูกทั้งอะไรด้วยเนาะถ้าตั้งใจเรียน ก็จะดูแลนะผมถึงแม้ผมจะย้ายไปไหนผมก็จะ มอบหมายอะไรต่อให้ ถ้าเกิดคนมาใหม่ก็ต้อง ฝากดูแลกันผมขออนุญาต ลาก่อนเนาะเดี๋ยวไป ทำงานต่อสวัสดีครับสวัสดีครับ เนาะ
ผมก็กลับด้วยนะครับ สวัสดีนะครับครับ
ขอบคุณหลายไอ้
วันหนึ่งเรียกได้ว่าลงไปคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านมากกว่าจะนั่งอยู่ในที่ที่ทำงานนะครับ ทั้งไปเยี่ยมชาวบ้านติดตามเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์คลุกคลีใกล้ชิดกับประชาชนนำชาวบ้านปลูกแฝกทำฝายให้ความคิดความรู้เพื่อให้ชาวบ้านพึ่งตนเองได้กว่าจะกลับถึงที่ทำงานก็มืดค่ำดึกดื่นแทบทุกวันครับ หน้าที่ นายอำเภอนี่ครอบจักรวาลนะ
ครับ
ครับ
ในแนวคิดของเสนาบดีคนแรกเนี่ยท่านใช้คำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขในครอบคลุมมาก
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่นายอำเภอหมด
ครับเป็นหน้าที่ ครับผม
อยากให้ดูรถประจำตำแหน่งนายอำเภอนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวไป
นี่
ขึ้นรถอีหอบปัน
ข้างหลังนี่ยังมี หญ้าแฝกอยู่นะฮะนิดหน่อยแต่ว่าคืออยากให้ดูข้างในครับ นี่คือแบบ รถประจำตำแหน่งนายอำเภอนะครับ <laughs> นี่มี <laughs> สารพัดเลยครับ <laughs> รองเท้าที่สำคัญก็คือแบบมีขี้ดินขี้โคลนขี้ทรายทั้งนั้นนะฮะ รองเท้าก็มี เป็นรองเท้าที่ใช้ในการทำงานพวก รองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นายอำเภอไม่ได้ล้างมากี่เดือนแล้วครับ
ก็ข้างในไม่ได้ล้างมา 2-3 เดือนนะตั้งแต่มาทำที่นี่จะล้างข้างนอกส่วนใหญ่ก็จะล้างเองด้วยฮะ
ครับ
ล้างด้านนอกส่วนข้างในก็จะ
อ๋อ ล้างรถนี่ก็ล้างเอง
ครับล้างเอง
นายอำเภอที่ดีใน ความคิดของนายอำเภอ ต้องเป็นยังไงฮะ
คือต้อง ยึดประชาชน เป็นที่ตั้ง ในการที่จะดูแล ทุกสุข ของประชาชน แล้วก็ เป็นแบบอย่าง ที่ดีที่จะให้เขา นำไปใช้ไปปฏิบัติได้
สิ่งหนึ่งที่ มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคู่กับการทำหน้าที่ ของข้าราชการที่ดีเนี่ยก็คือในเรื่องของ ความซื่อสัตย์สุจริต ในการเป็น นายอำเภอเนี่ยมันมีช่องทางให้คนที่เป็นนายอำเภอเนี่ย ไม่สุจริต ยังไงได้บ้างครับ
ครับในอดีตเนี่ย ในตำแหน่งนายอำเภอเนี่ยจะมีอำนาจมีส่วนราชการต่างๆอยู่ใน การกำกับดูแลมากแล้วก็จะมีงบประมาณของส่วนราชการต่างๆเข้ามา ซึ่งในอดีตเนี่ย นายอำเภอก็จะถูกกล่าวหาว่า บังคับบัญชาส่วนราชการนั้นแล้วก็บอกขอเท่านั้นขอเท่านี้นะ ในการมาทำหน้าที่ณตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จาก ในอดีตเราก็จะพูดกับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆว่าหนึ่ง เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยว อำนาจอนุมัติอนุญาตอะไรก็ขอให้เสนอมาแต่ทำให้ถูกต้อง นะเราก็ไม่เคยจะไปล้วงลูก ว่าจะต้องไปเท่านั้นเท่านี้มาให้แล้วก็จะไม่รับ